สายลมYouTube นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมายคราฟปลอมนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเล่น เฮ้ย กดไปเมื่อกี้นะลืม นี่นะ ผมสร้างบ้านตั้งนานแล้วครับชม อัดใหม่ต่อ ผมจะเสร็จแล้วล่ะผู้ชม แต่ว่าผมจะตกแต่งบ้านให้บ้านมันสวยนะครับ ทุกคนว่าสวยไหม เหมือนบ้านสองชั้นนี่ ทุกคนมาดูนี่นะ ดูข้างใน ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ผมไม่มีนี่ ทุบแม่งเลยทุกคน กระจกทุบไปเลย เพราะว่าผมจะไปดู ว้าว บ้านสูงนะ นี่ทุกคน บ้านจะประมาณนี้ นี่เลยทุกคน อันนี้อยู่ชั้นไหนวะ ชั้นแรกนะ อันนี้อยู่ชั้นแรก ไม่ใช่เหรอ อันนี้อยู่ชั้นไหนวะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน โอ้ อ๋อ นั่นอยู่ชั้นสองอะ อ๋อ อันนี้อยู่ชั้นแรก ผมเราตกใจนะว่าอยู่ชั้นไหน มันไปหากันด้วยนี่ นี่ เอาไปนะ ปึ๊บ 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 อ้อม ผมจะทำนี่อีกนะ เพราะว่ามันสูงเกินไป มันไม่เห็นหง จะปีนไปอีกนะครับ เพราะว่าทุกคนดูนะว่าผมจะปีนไง เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อน ปึ๊บ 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 ก็ปึ๊บนะครับผู้ชม ปึ๊บ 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 ใหญ่เลยนะ ใหญ่เลย นี่ นี่อ่ะ แล้วเราเริ่มปิดประตู กระจกไปหนึ่ง นี่ แล้วผู้ชมครับ แล้วเราก็ปิดข้างบนด้วย นี่เราอยู่ชั้นสองนะ ชั้นแรกอยู่ข้างล่าง เนี่ย ประตูนะครับ ก็จะสดใสนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ ตอนนี้ค่ำแล้วนอนก่อน โอเคครับ ตอนนี้เช้าแล้วครับผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเราพังประตูเลย หน้าไปแล้ว เปิด เดี๋ยวเรากดบินนะ เพราะว่าเราไม่มีบิน เราตายเนี่ย เดี๋ยวเราก็ จ้างนี้ โอเค เราจะไปหา ไปอะไรเล่นนะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนตัวอะไรทุกคน เฮ้ย ตัวกระดูก พี่กระดูกนะครับ เดี๋ยวพี่จะยิงมันนะครับ ป้อง หน้าตานะ นี่ นี่แน่ รอดไหมเนี่ย เอ้า ไม่ตายผู้ชมไม่ตาย ธนูดอกเดียว ตั้ม ตายไปดิ พี่นะจะสร้าง สร้างหมูอะ พี่ลืมสร้าง เดี๋ยวพี่ลืมสร้างหมูนะผู้ชมครับ พี่สร้างไว้ตรงไหนดีว่า เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้อะ ไว้ตรงนี้อะ นี่ตรงนี้ผู้ชม เอา เดี๋ยวไปหนึ่ง พี่ไม่สร้างหมูก่อน แต่ว่าพี่จะสร้าง คอกหมู แต่ว่าพี่ไม่ได้ขังนะ เอ้ย ซอมบี้ทุกคน พี่ขอจัดการก่อนไปหนึ่ง ตั้ม ตายไปดิซอมบี้ นี่แน่ ทุกคนนะ พี่จะทำอะไรบางอย่างไม่คาดฝัน ให้ลองดู มันก็คือระเบิดนี่ นี่แล้วจังหวะนั้น ก็ไฟมา เตรียมตัวระวังนะครับผู้ชม มันจะระเบิดตอนนี้ ในไม่ไทวี อาจจะ ฮะ มันไม่ตายผู้ชม ก็ไม่เป็นไรครับผู้ชม มันไปแล้ว พี่จะสร้างหมูค่อย สร้างคอกหมูครับ ค่อยทีหลังครับ พี่จะสร้างอันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราก่อน ไม่อ่ะ มันยังไม่ได้ทางก็เท่แล้วน้องๆ นี่ มันเหมือนแบบบ้านนะ บ้านน้อยนะ บ้านน้อยแค่ ไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือประตูนะ อ๋อ ผมจะเอาบ้านให้หมาผมนะครับ บ้านหมาผมนะ หลังใหญ่อยู่นะเนี่ย เนี่ย มาเนี่ยหลังคาบ้านหมาผม เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนว่าสวยหรือไม่สวยครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ โอ้ยคนดู นี่คือบ้านหมาผม เป็นไงครับผมขอทำอะไรบางอย่างก่อน บ้านหลังคาหมาผมต้องใหญ่แล้วผู้ชม ใหญ่มาก ต้องความใหญ่ๆเลย ปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้เลยนะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ นี่เลยทุกคนดูโคตรสวยเลยนะ ที่ผมทำไปเหมือนอันใหญ่เลยนะแต่ว่า ผมจะทำให้มันเป็นเนี่ย นี่ บ้านหมูนะเอาไม่ใช่ บ้านนี้บ้านหมา ผมจะเลี้ยงหมาด้วยนะ แต่ผมเนี่ยจะทุบนี่ออกนะครับเพราะว่า ผมจะให้หมาผมอยู่ข้างบน ให้มาอยู่ของผมอยู่ข้างบนนะครับไปหนึ่ง ทุบอันนี้ก่อน เรียบร้อย ทุบแล้วชม อุ้ยทุกคนดู เหมือนแบบกรงหมา ไม่ใช่กรงหมาหรอกเหมือนกรงคนก่อนอีกแต่ว่าผมจะเอาหน้าต่างไปปิดไว้นะเผื่อหมาคนออกไปนะไปหนึ่ง นี่ครับตอนนี้ผมก็ปิดแล้ว ปิดตัวนี้แหละ อย่าเพิ่งปิดนะเพราะว่า พี่จะใส่หมาอยู่นะ หมาอยู่ไหนว่า หมามันสีอะไรทุกคน เดี๋ยวผมลองโยนเศษตัวนี้ก่อน เพราะว่า โอ้ใช่หมาอย่างนี้แหละ นี่หมาเลยนะ หมากี่ตัวก็ได้นะผู้ชม แล้วแต่ทุกคนเลย นี่ แล้วเรา ก็ให้มาเลยนี่ไง แล้วจากนั้นครับเราก็จะทำ ไปนะผมมาก่อนไปดู ปิดเนี่ย ปิดไปเลย อยู่ข้างบนอยู่หลังข้างบน ข้างหลัง โมเมน หลังเครื่องซักผ้า ปิดแม่ปิด ปิดมองอันที่มองเปิดน้ำนะ เออ